สำบายดีพี่น้อง
ไป
แล้วฮอดแล้วพี่น้อง
รถจอดหลายคัน
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
ได้ยินผู้ใดว่า คือว่าไปวัด ไปโรงเรียน ผู้ใดสนอง
คอนวอย ว่าฝนตกแฮงคืนนี้ เป็นวัดป่าติ วัดขนวน เขามีเสด็จของเขาดี
อ๋อ ไปพุ้นล่ะ
ร้านค้าเราคือจ้างมาอย่างว่าไว้แท้ ทางไหนเนาะ วัดลงไปบ่ได้ติ วัดลง ออกมาเป็นจราจรเองแล้วจ้ะ เป็นจราจรเอง
แม่นกเขาอุ่นแม่แดงพร้อมครอบครัวนะคะอันนี้สามารถร่วมบริจาคอยู่ที่กองอำนวยการนะคะเอาเขียนชื่อให้เด้อล่ะนะคะเอาถ้าเป็นพี่น้องเขาขอเรียนเชิญเด้อค่ะที่กองอำนวยการมาแล้วก็มาเฮ็ดบุญนะคะเฮ็ดหน่อยเฮ็ดหลายก็ตามกำลังศรัทธาพ่อแม่พี่น้องนะคะมาแล้วอย่าไปเป่าอย่าไปมือเป่านะคะมาแล้วอย่าไปมือ นะคะพ่อแม่พี่น้องเฮานะคะมาแล้วอย่าไปมือเปล่านะคะ
เอารถครัวคือไปติดอยู่จั่งซั้น
ให้ได้บุญติดไม้ติดมือไปพร้อมเพิ่นว่าเพิ่นเอิ้นว่ามาเอาบุญนะคะ
แม่มันเป็นตาบ่ล่ะพ่อใหญ่
ทั้งหลายทั้งหลายเขาได้ว่านะคะแล้วแต่ศรัทธาสิเกิดนะคะ
ทีมงานบ่ไปพู้นเลย จุ้มกันอยู่นี่เลย
ศรัทธาเกิดบุญเกิดนะคะ
ล่มซะนั่น
เพื่อจะไปมาแล้วเขาได้มาเพราะว่า เขามาเพราะว่านะคะเขามาเกิดนะคะความสุขความแตกต่างอยู่บ้านที่จอเกิดนะคะ มาถึงในพื้นที่แล้ว นะคะ
ขึ้นได้บ่ล่ะ ขึ้นได้บ่ล่ะรถครัว
อยู่ได้เศร้านะคะเฮ็ดอาหารต้อนรับพ่อแม่พี่น้องบ้านไก่เลียนเคียงเฮานะคะบ้านโคกสูงนะคะบ้านหนองไผ่นะคะบ้านกุดเล่านะคะบ้านหนองนกเขียนบ้านกุดกว้างนะคะหลายๆบ้านหนองกุ่งนะคะตอนนี้ก็ทยอยนะคะร่วม รอบปีนี้ทุกอย่างทุกใจเด็ดนะคะ ขอให้เฮามีส่วนร่วมนะคะบุญกฐินปีหนึ่งมีเทียเดียวนะคะพี่น้องบุญกฐินปีหนึ่งมีเทียเดียวบ้านหนึ่งสิเฮ็ดได้เทียเดียวเท่านั้นนะคะเฮ็ดปีนี้แล้วปีหน้าเฮาจังค่อยสิได้เฮ็ดใหม่หลานอยู่บ้านนะคะเป็นโคเป็นไรเป็นไข้เป็นป่วยนะคะผูกไว้นะคะให้ขวัญมาอยู่กับเนี่ยกับโตให้ช่วงให้เศร้านะคะอยู่ดีมีแห้งนะคะฝ่ายผูกแขนนะคะของขลังของวัดเฮานะคะอยู่ที่กองอำนวยการนะคะแม่โยธิกาหรือแม่ทั้งสะท้อนคนสวยก็อยู่ประจำอยู่นี่นะคะกับแม่น้องเทียน
ล่มบ่พี่น้อง กันล่ม ได้อยู่บ่ ล่มหมดอะ งานหน้าคักๆเลย
คนสวยนะคะสองท่านนี้นะคะ
ฝนตกตัวนี้อันตรายด้วย คงจะเลี้ยงลงไปพี่ละติ
แล่นยามมันเท่านั้นแหละวันนี้มันช่วงดืดๆผมก็เลยซอยขึ้น
ตืดตืดนี่พี่บ่หรือเป็นตะลมเลย
มันอืดเลยเด้มันติดอารมณ์เลยเด้
ลงมาฮอดนี่ติ
นี่แหละพอดีนั่นน่ะ ก็เลยเอาก็ขึ้นไปเลยว่าที่ล้ม
รถลำโพงเขาได้บ่ได้ไหม ญาติรถลำโพงเขาบ่ได้
เดี๋ยวไปแนวไหนเจ้าวะ
ส่วนลำโพงเขาพี่กับเขาพี่ได้บ่
เออนี่แหละรถผมก็นี่แหละ ตีลงไปพูดกับหันหน้ามันเนี่ยเสียบพี่นี่แหละ
แม่บังอ่อนนะคะแม่บังอ่อนน้ำมุลานะคะกับแม่บอพิษนะคะคุณพ่อ บัวล้มนะคะตอนนี้ก็ได้มาโฮมบุญกฐินเฮานะคะเอาทางคณะกรรมการเฮาโฮมบุญแล้วกันนั่นเด้อฝ่ายปกแขนผูกให้ลูกให้หลานเฮานะคะเป็นของขลังทางวัดเฮาเฮ็ดมาไว้นะคะ
จะเดียวไหมนี่เนี่ยจะเดียว
รถเจ้าเราเขาไปได้บ่ซั่นน่ะ ดึงเอาติ ดึงสู่บ้าน <laughs> จำเป็นแล้วบ่ได้เฮ็ดมาเพื่ออิหยังมาเนาะ ว่า
ป้าต้นมะขามไง
อิหยังย่านดำ
มะขามมันดกแท้นี่
บักขามปีนี้ดกดก
ตำนี่เพียง
อันนี้มาทางไหนดิมาทางไหน
งานเข้าแล้วพี่น้อง ป๊าดบักขามมันดกแท้
ค่ะก็ยินดีต้อนรับเด้อพี่น้องเฮาทางบ้านดนทันนะคะ
ขามดกแห้งพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องพื้นที่
เอาน้องสาวมาแล้วทางบ้านดนทัน คุณครูน้องสาวมาแล้วมาแล้ว
คือสิลงได้บ่บุพี่น้องเอ้ยมันโลมหมดแท้
เอ้า มามื้อนี้ติน้อง
เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า
ขออนุโมทนาสาธุบุญนำนะคะคุณครู
สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
รัตนะคะ